เนี่ยค่ะ ยังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะ น้องเป็ดคะจะ <laughs> หรือว่าเป็น เป็นการเล่นน้ำของเขาหรือเปล่า ไม่ ไม่ทราบอะค่ะ หรือตั้งใจที่จะมาโชว์เราก็ไม่รู้ค่ะเนี่ยค่ะ เป็ดเจ้าเป็ดน้อย น่ารักมาก เล่นน้ำค่ะ <chuckles> ขอบคุณมากนะคะน้องเป็ด อุ๊ย มีปลาว่ายสวนมา พี่น้องเห็นไหมคะ เป็นภาพที่น่ารักมากเลยค่ะ ถ้ามองดีๆนะคะ ก็จะเห็นนะ เห็นตัวปลานะคะ ข้างล่างแต่ว่าจะซูมไปไม่ได้ไม่เยอะนะคะ แต่นี่น้องเป็ดรู้ เพิ่งจะรู้ตัวแล้วว่ามีคนแอบถ่ายอยู่ ก็เริ่มจะไม่ไซร้ขนแล้ว ก็ยังไอ้นี่อยู่นะคะ อยากจะเก็บภาพตอนที่ว่า น้องเป็ดแล้วค่ะ บินแบบบินสูงมากนะคะ บินเหมือนนกเลยค่ะ เป็ดที่นี่ อันนี้น้องเป็ดก็จะว่ายไปเรื่อยๆ แล้วก็จะตาม โอ๊ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โอ้โอ้ อุ๊ย ไปเร็วมากเลยค่ะ เกือบไม่ทันเนี่ย แต่อันนี้คือยัง ยัง ยังไม่ เอ้ย สง่ามาก งามมากเลย อันนี้ยังไม่สูงเท่าที่ควรนะคะ มีสูงกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวพยายามจะเก็บ น่ารักมากเลยค่ะ